อันนี้น่าจะเป็นงัวโซนพี่น้อง งามแท้งามว่ะมึงเนาะโตมัน พุ่น พุ่นเป้างัวโซนนี่ราคาแพงสุดยอดเลยเนาะทุกคน เฮ้ย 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 สบายดีตอนเช้าเด้อเบิร์ดสุคูสุคนมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับนกอีกแล้วเนาะมื้อนี้นกสิพาทุกคน มาปล่อยตัวงัวออกคอกเด้อปล่อยแต่คอกนี้ไล่ไปขังฟากเด้อพุ่นเลยเนาะเป็นแนวเลยจิมีงัวจักโตหรือว่าจิมีหลายปานเลยเฮาก็เกียมไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือคอกงัวอยู่เฮือนนกเนาะทุกคน เดี๋ยวเราต้องมาไขประตูนี่ก่อนแด่ตัวงัวอยู่ทางไหนพุ่นเนาะอยู่ทางไหนหั่นก็คือตัวงัวซนเนาะทุกคนเดี๋ยวนกสิเอาให้เบิ่งโอ้เห็นบ่เนี่ย <laughs> นี่เนาะแบบตัวเยอะๆตัวนี้หั่นจีพิเศษได้หนึ่งเนาะเราจะได้เกี่ยวหญ้ามาคือมันกินบ่ได้ปล่อยมันออกไปนำฝูงเนาะแล้วทางนี้ก็คือตัวงัวอยู่เหือนนกพี่น้องบ่แน่ใจว่ามันมีจักโตแล้วเนาะอย่างนี้ขั้นตอนการไขก็ไขแบบนี้ ว้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดในคอกมันเนาะมีไก่ฝูงหนึ่ง <laughs> มีไก่ฝูงหนึ่ง มันมาลอกกินขี้งัว พาลูกมันมา งัวนี่เฮาก็จะได้ไล่แต่คอกนี่ไปฮอดขังฟากเหนือเพิ่นเนาะทุกคน เพราะว่าปล่อยเสื้อแถวนี่บ่ได้หั้นนะ มันเป็นบ้านคนแน่พอแต่ปล่อยออกมามันก็ไปเลาะแจมหัวเขาเลยเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ว้าว งัวขี้ งัวขี้พี่น้อง งัวขี้ <laughs> เฮ้ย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  ไปไปไปเฮ้ย เฮ้ย มันคุ้นเนาะ เฮ้ย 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 ไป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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้าตัวนี้ ตุ้ยดีขนาดเลยเนาะบัวามันงัวผู้เลอกระเจ้าล่ามมันไว้ เป็นตัวผู้เทิกพอดีงาม อันนี้มันยังบุญเยอะเต็มที่เนาะทุกคน มันหากระโต เป็นบ้าวน้อยๆ <laughs> เฮ้ยคุณเห็นตัวแม่แล้วมันก็ย่างนำรถ เฮ้ย อยู่ทางนี้ก็มีเนาะ อันนี้น่าจะเป็นงัวโซนพี่น้อง งามแท้งามว่า มึงเนาะโตมัน พุ่น พุ่นเป้างัวโซนนี่ราคาแพงสุดยอดเลยเนาะทุกคน ตัวนี้น่าจะเป็นงัวสน เฮ้ย โอ้ตัวหมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นตายานมา เฮ้ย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  ตัวงัวเนาะเฮาส่งมันขึ้นภูฟากเนอแล้วก็มืดห่วงเลยเนาะแต่ละเช้าเนาะทุกคน เฮาต้องมาปล่อยมันและก็ไล่ให้มันข้ามวิดภูพุ่นไปเนาะคันว่าเฮาบ่ไล่ให้มันวิดบ้านหั้นน่ะย้านมันไปเลาะเข้าหัวเข้าสวนกับเจ้าเนาะแล้วมันจะไปกินพืชผักกับเจ้านะเพราะฉะนั้นแต่ละมื้อก็ต้องได้มาส่งแบบนี้แล้วก็เวลามาซอกก็ไปเลาะแถวคังพุ่นเลยเนาะไปเลาะแถวคังแถวเนอพุ่นมันก็จีเลาะกินหญ้าเลาะกินอันเดออยู่แถวเนอพุ่นเลยเนาะก็สะดวกสบายไปแนวนึงถ้าว่าบ่ไล่วิดบ้านนี่ปัญหาหนึ่งก็คือมันลักเข้าไปในเมืองอีกพ่อแม่พี่น้องเข้าไปในเมืองรถก็หลายอีกเนาะไปติดขัดการสัญจรของกระเจ้ามันก็ยุ่งก็ยากขนาดเนาะย่างมาแต่เฮือนนกลงมาส่งมันอยู่นี่แต่ละมื้อนี่ก็ถือว่าไกลเติบเนาะใช้เวลาในการย่างก็เกือบประมาณยี่สิบปลายนาทีพุ่นก็แล้วตัวงัวอยู่เฮือนนกเนาะทุกคนกายามนี่มีทั้งหมดแปดโตวเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนหันก็มีสิบปลายโตนี่แหละแต่ว่าอีพ่ออีแม่เศร้าก็ขายออกไปได้เนาะเพราะว่าตัวเลอมันเริ่มสีเท่าๆแล้วเฮาก็ได้ขายหั้นนะย่านมันจีตายก่อนพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หลังจากที่นกส่งมันขึ้นไปภูฟากเหนือพุ่นแล้วเนาะตอนนี้นกกากำลังย่างกลับเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เวลาแปดโมงปลายเนาะ แต่ว่าแดดออกไวขนาดเลยมื้อนี้ รู้สึกว่าฮ้อน ฮ้อนอีหลีอีหลอ สำหรับวิดีโอนี้นกกาเจ้าซ้ำนี้ก่อนเนาะ และกะถ้าติดตามเบิ่งวิดีโอต่อไปว่านกจะพาทุกคนไปเฮ็ดอะไรอีกหั่นน่ะพวกเลยเข้ามาเบิ่งวิดีโอนี้เนาะยังบ่ทันกดติดตามยังบ่ทันกดไลค์กดแชร์หรือว่ามีอะไรบ่เข้าเจอกะเขียนลงที่คอมเมนต์เด้อทุกคน ขอบเจอทุกคนที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอของสาวเสียงขวางเนาะ บ๊ายบาย